โคตรใหญ่เลยเนาะ อันนี้มามากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ฮะ
แม็กมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันเหรอ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกคน เมื่อนี้ BaoMai ครับ จันทา สิพาไปเที่ยว เที่ยวไทยครั้งแรกเนาะ บรรยากาศ ตอนนี้เรานั่งแท็กซี่ไป ไปที่อู่ข้าวอู่น้ำที่นี่ดาวคะนอง ประมาณเนี้ย ตอนนี้เขายังนั่งอยู่แท็กซี่เนาะ คุณลุงเราพาไป บรรยากาศแท็กซี่ รถหลาย ไปหับไปส่งกันเลย เดี๋ยวไปฮอดร้านเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่ง วันนี้มากินทะเลครับ มาครับสามคนครับ มากันสามคน ดูดู
หอยนางรม หอยนางรม ใส่ซีฟู้ด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ที่ร้านอู่ข้าวอู่น้ำซีฟู้ด อาหารทะเล
เหมือนล้อเลียนเนี่ย
<laughs> บรรยากาศร้าน ใหญ่โตบ้าง ผู้คนก็เยอะ ใช่ไหม ร้านใหญ่คนก็เยอะ ต่อวันมันไม่ตกก็สี่แสนใช่ไหมสามแสนใช่ไหมเนี่ย รายได้
ถึงอยู่ ถึง
เติมเข้าไป นี่นั่งหนึ่งถึงชั่วโมงอย่างเนี้ย น่าจะกว่าเลยนะ น่าจะสองสองสองโมงได้เลยเนาะ
สองชั่วโมงแล้ว
โอ้โห อิ่มอร่อย ไม่ใช่ วันหยุดวันหยุด วันหยุดก็มากิน กินให้ดูหน่อย กินกินกินให้ดูหน่อย
กินอะไร
นี่นี่เนี่ย หอยหอย เอ่อ
หอยนางรม
โอ้
กินยังไงอ่ะกินอย่างนี้
คนดูอยาก ตอนหิวข้าวอยากเลยนะ คนดูเนี่ย
นี่นี่จับนี่
งับเข้าไป อร่อยเวอร์เลย เยาะเย้ยเลยเหมือนเยาะเย้ยกันเลย บรรยากาศคนข้างล่าง ริมถนนเลยเนี่ย หมดเกลี้ยงเลย ไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะ แม็กไม่แม็กว่าไม่คุ้มไม่คุ้ม กินไม่เยอะไงกิน เนื้อได้ ทานเดียวก็ก็อิ่มแล้ว จานเดียวก็อิ่มแล้ว คราวหน้าไปกินอันอื่น น่าจะคุ้มกว่าร้านเราอยู่
ปลากินกะเพราหมูกรอบ
ดูดูดู หอยนางรมหอยนางรม อ๋อน่ะหมดแล้ว สดๆเลยนะไม่ใช่น้ำจิ้มแล้วนะ ซีฟู้ดก็มี ใส่ซีฟู้ดดู
ไม่ใส่พริกเผาเหรอ
ฮะ
พริกเผา
ใส่แล้ว
กิน เอาปลาเผามากินไปอีกตัว
อร่อยอร่อย ตอนนี้เรามาที่หน้าร้านแล้ว <laughs> เราอิ่มแล้วเราก็จะกลับเราเรียกแท็กซี่ก่อน มากันสามคน โบกแท็กซี่อยู่ เพราะว่ารถมันติดไง เราขึ้นฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ขึ้นรถฝั่งนี้ไปไปที่ตลาดดาวคะนองอินดี้ดาวคะนอง ตอนนี้เรากำลังมาที่ ตลาด อินดี้ดาวคะนอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่บนสะพานเนาะ สะพานลอย มีเยอะตัวร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้า เอาอะไรได้ กระเป๋าไหม จับได้ดูได้นะครับ จับได้ดูได้นะครับ ครับ
มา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  เชิญเชิญ เดี๋ยวได้พี่ ใช้ใหญ่เลยนะ แล้วก็ได้ได้นะพี่
ดูดิ เสื้อผ้าตัว
อ่า
อ๋อ
เอาดิ
เอาเลย ถูกถูก ยีนถึงใจสุดตีน
ตัวสวยๆแล้วมีแต่ตัวสวยสวย สามหกสองร้อยยี่สิบแปด
ชอบเด็กก็บอก
รวมเป็นเจ็ดร้อย
อันนี้จะถ้าทรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าทรงทรงนี้
เอาบอก
จะกระบอกโอเคเอวอะไรพี่
เอ
สามสอง
เอลสามสามครับ
วเท่าไหร่ สามสาม
เป็นไซคู่นะ เดี๋ยวได้
เอา
ได้เลยครับสวัสดีพี่
เป็นตลาดเลย
ครับ มีจ้าเอล เดฟพุทพุทธเอาละ อันนี้มันขากระบอกชอบ มันจะสีสีแบบ ใกล้เคียงกัน
ใส่ไม่ได้ก็มามาคืนได้ เปลี่ยนได้
คืนได้คืนได้ จำร้านได้นะ
ได้ โอเค
ร้านเท่นเท่ ครับ
จ้ะ
ดีนะ
ครับ
ครับ
เดินเดิน
ใช่ปะ ก็ใช่ไงหกสิบล้านได้ปิดปิดรถปิดคอนโดปิดบ้านแสดงว่ามึงต้องมีเป็นคฤหาสน์นะบ้านมึงเนี่ยหกสิบล้านบาทมึงฟังตรงตา ไม่หาไม่หาหา บ้านนั้น หาหาผู้หญิงวัยรุ่นอ่ะ
เป็นตลาดขายเสื้อผ้าหมดเลย เป็นล็อกเป็นล็อก
ก็ไม่ได้ ไม่แค่นับ
เยี่ยม
นี่รองเท้านี่
นี่รองเท้า
เดินดูทุกซอกทุกมุมเลยนะ
ไม่เอา
เที่ยวไทยครั้งแรก
แก้วน้ำเนี่ยเอา
วันนี้วันนี้มาเที่ยวครั้งแรกเลยนะ
ถามนะครับผม
กางเกงเท่ๆเลย โคตรใหญ่เลยเนาะ อันนี้มามากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ฮะ
แม็กมากี่ครั้งแล้ว
ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกันเหรอ เอาอะไร รองเท้าเหรอ มาครั้งแรกเหมือนกันทุกคน
เอาไหมคู่ไหม
เรามาเที่ยวอินดี้กัน โอ้ <laughs> ทำเล็บไหม ของเยอะแยะ
รองเท้าเจ็ดคู่หนึ่งร้อย
ฮะ อ๋อ
เจ็ดคู่หนึ่งร้อยนะ
เจ็ดคู่หนึ่งร้อยบาท
อืม
ได้
เจ็ดคู่ร้อย สแกนจ่ายได้ บรรยากาศ รอบๆ
ทานเลยผมมีกินเขาเยอะหรอก
อันนี้สีนี้มีครับแต่พี่เอาสีสีมาให้ลองรอแป๊บนึงนะลูกค้า
ดูรองเท้า รองเท้าแตะ คุณทาเราจะซื้อรองเท้าแตะเอาแล้วไม่เอาเหรอเนี่ย แบบนี้ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอแบบเนี้ย <laughs> ไม่ชอบ ก็สวยอยู่ดีนะ โอ้โคตรโอเคเลยตลาดเนี้ย ทุกอย่างมีทุกอย่าง ตลาดนี้มีครบทุกอย่างเนาะ ใช่ไหม ใช่ไหม ครบหมดทุกอย่างเลย อยากได้อะไรได้ มาตลาดเนี้ย อยากได้แฟนเหรอ <laughs> ถ้าอยากได้แฟนเหรอ ไม่ได้เหรอ กินไหม
กินอะไร
ไปนั่งกินไหม เอาไหม
ให้เดี๋ยวจ่ายให้
ยัดเข้าเลยนะสีสีได้เพราะติดถุงเท้าน้องอยู่เพราะเดี๋ยวมันยืดออกครับ สามร้อยห้าสิบจ้า สักครู่นะคะ
คนโคตรเยอะเลย เป็นตลาดโซนของกินจะอยู่เบื้องเนี้ย กุ้งฝอย
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นนะกุ้งฝอย
ผมกินไม่เป็น
อันนี้จะเป็น ทางออกทางเข้าใช่ไหม มีหลายทางออกนะ เราก็เดินกลับกัน แล้วก็ขึ้นแท็กซี่แล้วก็กลับห้องเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะหมดตังค์ไปกี่บาทแล้วมารวมรวมกันดูอยู่ที่ห้องนะ ตอนนี้เราเดินออกมาถนนแล้วก็มาเรียกแท็กซี่นะแท็กซี่นี่เขาก็ไปแล้วเขาไปปะแล้ว โอ้โห พี่ตำรวจ สายตรวจนะใช่ไหมนะตำรวจสายตรวจไหมใช่ไหมล่ะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังกลับกลับห้องกัน หมดเงินไปคนละกี่พันแล้วเนี่ย แล้วไปสรุปกันที่ห้อง <laughs> ไปสรุปกันที่ห้องนะ ว่าจะหมดกี่พัน
ออกได้ออกได้เที่ยวหน้าลงอุโมงค์ถ้ามาจากทางโน้นท่านลงอุโมงค์เลย ออกสามห้าได้
ตลาดบางขุนศรีอ๋อ ใช่แล้ว
ใช่ไหม
เป็นไงครับยี่สาม ใช่แล้วครับ แยกยี่สิบสาม เอาตัวนี้เอามาห่อทองครับ รวมดิ ตกคนละเท่าไหร่
สี่ร้อยห้าสิบสองบาท
สี่ร้อยห้าสิบสอง แล้วคุณทาหมดเท่าไหร่
สามพัน
หมดสามพันเหรอเอารองเท้าในแล้วรองเท้า รองเท้าคุณราคาดูดิ
นู่น
ไหน
ข้างนอกนู่นก้นเหม็น
กลัวเหม็นถ้าเหม็นไรซื้อมาใหม่ๆอะจะเหม็นได้ไง แอร์ก็ตาย
หลัง อยู่ระเบียงนี่ไม่มีอะไรแล้วมีแต่รองเท้าผมอย่างเดียว นี่สตาร์ทก็มี
รองเท้า อันนี้ ดูใกล้ๆ คู่ละ พันบาท พันบาทใช่ไหม น่าจะพันเนาะเหลือสิบบาทเองเนาะ เก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้ก็คือสภาพห้องของพวกเรา ประมาณนี้ <laughs> พกเผื่อเลย ไปที่เอ่อยังก็เข้าไปยังก็ภูเขาน้ำเนาะ ภูเขาน้ำเบิดไปอยู่
ครับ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 ผมรู้ครับ
สี่ร้อยห้าสิบเก้าบาท เออเอาแหมกันอะไรวะหนึ่งสอง
ครับ
สาม
ครับผมรู้ครับ
สี่
ขอโทษด้วยครับ ที่ผมโทษขอโทษที่ผมใส่ตังเกินครับ
หนึ่งสองสามสี่เที่ยวครั้งแรกนะ
อืม
เที่ยววันแรกเลย
เออ
มาไทยเที่ยวครั้งวันแรกครั้งแรกเลย สี่ร้อย ห้าสิบสอง สี่ร้อยสี่สิบ อ่ะสี่ร้อยสี่สิบก็พอไหมใช่ไหม
สี่ร้อยหกสิบดิ
ไม่ต้องทอนนี่ ตรงเป๊ะ สี่ร้อยอันนี้สี่ร้อย
อ่ะ
สี่สิบเป็นห้าสิบห้าสิบสอง เอาไปดิ นับดู
ครับ
นับดูนับดู
ครับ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 
ครบแล้วครบแล้ว
ผมนับครับ
หมดกันเลย เงิน เงินออกหมดเลย <laughs> ซื้ออะไรไปบ้างอะเกือบคู่เดียว คู่เดียวแล้วก็เก้าร้อยเก้าสิบแล้ว เออ หมดเลย
อ๋อ
ของแท้ของแท้
โมเมนต์โอเค แต่ก็สภสภาพมันก็
ไม่ ดูดีนะ
สภาพมันก็ยังดีอยู่นะพี่เนาะ ยังยังดีกว่าตรงตรงที่วันนั้นเนาะวันนั้นไปร้อยกว่า
อ๋อลืมลืมไปว่า
ใช่
เรานั่งรถไป อ่าประมาณตอนไปเขาเบิร์ดเท่าไหร่ก่อน
ตังค์ ห้าร้อย
บอก ตอนไปแล้วเบิร์ดร้อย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 สิบบาทแม่นบอก
<laughs>
ใช่ไหม
มันบ่แม่นมันบ่ใช่
ร้อยยี่สิบเหรอ
ร้อยสี่ห้า
ตอนไป
ร้อยสี่ห้า
ไปกินไปกินเสร็จก็ไปตลาดก็ร้อยสี่ห้า
อ๋อ
ร้อยสี่ห้าอ่าแล้วก็จากอ่าแล้วก็จากแล้วก็ค่ากลับก็เก้าสิบห้าบาท
ร้อยสี่ห้า ค่ากลับ เก้าสิบห้าบาท
อืม
แล้วก็ค่าบุฟเฟ่ ทะเลก็
สามสามเก้าคนละสามสามเก้า
สามสามเก้าสามคน
อ่า
ก็ตกหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหกบาท
หนึ่ง อืม
ค่าเตาเก้าสิบสองบาท
ครับ
รวม อ๋อ
ค่าเตาเท่าไหร่นะ
สรุปวันนี้เราไปค่าเตาเก้าสิบเก้าบาทก็เหมือนน้ำซุปร้านเราไง
เก้า เก้าเก้า
ของเราไม่มีค่าเตานะมีแต่ค่าน้ำซุป
มีแต่ค่าน้ำซุป โอเค ตอนนี้เราก็กลับมาห้องแล้วเนาะ สรุปไปว่าเบิร์ดอยู่ที่ สำหรับข่อยเบิร์ดอยู่ที่ประมาณอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าเออสี่ร้อยห้าสิบสองบาท ส่วนคุณทาเบิร์ดไป อันนี้จะพูดลาวพูดไทยไปด้วย เบิร์ดไปเท่าไหร่ อันนี้ก็เก้าร้อย บวกสี่ร้อย
อันนี้มันใส่ได้ปะเนี่ย
สี่ร้อยเก้า
ลืมดูเลย
สี่ร้อยห้าสิบสอง พันกว่าบาทสองพันเลย ก็จะประมาณนี้เนาะเอาเราลองใส่รองเท้าใหม่ดู เอ๊ะได้ไหม
ได้ ครับ
แน่ตีนใหญ่กว่าเกิบอีก
อันนี้สี่สามเพราะว่าสี่สามนะ
อ่ะไปดูดิ ดูดูทั้งดูดูนี่ที่พื้นไม่มีหรอ
ก็ก็บอกว่าสี่สามนะ
อืมใส่ได้
แต่มันแน่นเหรอ
อืม
เพื่อใส่อันอ่ารองเท้าอีก ไม่ได้หรอก
อันสี่สาม สี่สามถึงสี่เอ็ดมันเป็น oversize นะ
เออ
สี่สามสี่เอ็ดใส่ได้
โอเค ต้องกราบ ฝากติดตามก็เลยก็แซ่ให้ บาวท่าแพ้เนี่ยครับ ฝากติดตามก็เลยแซ่พี่แม็ก นี่เป็นไกด์นำเที่ยวเลย ไกด์นำเที่ยว <laughs> อ่ะอันนี้
นอนดีกว่าวะ
อันนี้คุณทา
อย่าขำอย่าขำ
เอ้าจะหัวทำไม
เปิดได้แล้วเนี่ย
เปิดได้แล้ว
เปิดได้แต่มันมันแบบเหมือนว่า
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
แอร์มันมันเดี๋ยวมันเป็นอะไร เหมือนว่ามันน้ำยามันหมดไงมันไม่ค่อยเย็น
อืม
ใช่ไหม
อืม
ไม่เย็นวันนั้นยังเย็นอยู่เลย
นี่เย็นเย็นอยู่เย็นอยู่แต่ไม่เย็น
เย็นแต่มันไม่เย็นเท่าไหร่เพราะว่าน้ำยามันใกล้หมด
ครับ
ก็เย็นก็เย็น
โอเค คุณทาเป็นคนคน คนเมืองอะไร
เออสปอน
เออว่าว่าบ้านเจ้าเลยเมืองอัศพร เมืองอัศพรเขาอยู่สองคอน อันนี้พี่แม็กอยู่จังหวัดอะไร
โคราช
โคราชไงว่าไปแม่นบอก
เออ
โคราชจริงๆเหรอ
เออ จริง
โคราชเอ๊ะ
ๆเอา
คุณโคราชนะ
จริง
อ๋ออีสานนี่โคราช
ๆก็ใช่
เออ คนอีสานนะ
อีสานเป็นคนอีสานไม่เป็น
แต่พูดอีสานไม่ค่อย <laughs> จะเป็นคู่อีสานไม่ค่อยได้เลย
ไม่เป็น
โอเคฝากติดตามก็ไลค์ก็แชร์ทุกคนก็ก็สบายดี